สบายดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
กินข้าวเที่ยงกันเด้อ
กินข้าวเที่ยงน้ำแม่เด้อ
มาทุกผู้ทุกคน
ทุกทุกคนเด้อ
ตามหลังพี่น้อง
มาเด้อ เอฟ ซี ที่ฮักแพงทั้งลาวทั้งไทยมากินข้าวเที่ยงน้ำแม่มอนน้ำแอเด้อ คิงเพิ่นกินแล้วเพิ่นกินก่อนแล้ว เอ้ยกินสองคนสองเอ๋ยน้อง กินปิ้งปลานิ่นพี่น้อง ปิ้งปลานิ่นไข่ต้มแล้วก็ลวกผักคืนนี่ล่ะเจียวปลาแดก มาเด้อดูลูกหลานๆเมื่อทุกคนมากินน้ำกันเด้อเพื่อนทั้งเมืองนอก ทางเยอรมันมาเลยกินเองเด้อแล้วก็เพื่อนทางประเทศไทย <coughs> ลูกๆหลานๆหมดทุกคน มาเล็กซาลีแม็กกี้คิมคำเอ่ยได้ละเด้อ เออซ้อนเออเป้า โนตคำน้ำแม่เด้อมากินน้ำกัน ข้าวเที่ยง มามามา เอ้ยอ่านไปก่อน ยังลืม นี่กา ที่ขอบใจอันผู้ใหญ่ใจดีทางเยอรมันเด้ออันนี้หันเพื่อนของแม่มอนทางเยอรมันเด้อพี่น้องเด้อฝากเงินมาซอย ครอบครัวนางแอเฮ็ดขี้ไผ่อืม อ่ะก็ไปเอาเงินมามื้อนี้ เพิ่นให้เงินสามร้อย ร้อยหนึ่งหันซอยเฮ็ดขี้ไผ่แล้วให้อัน ทาเวิร์นพันห้าร้อยบาทเด้อในร้อยหนึ่งน่ะ และร้อยหนึ่งก็ให้ นางแอไปซื้อข้าวซื้อน้ำได้กินได้อยู่ในเฮือน ร้อยหนึ่งนะให้แม่มอนซื้อหมูปิ้นมากิน ฉลองปีใหม่แต่ว่าบทสิกินก่อนปีใหม่พี่น้องไปสั่งไว้แล้วหมูนั่น โตหนึ่งแปดแสนกีบเด้อพี่น้องเกือบฮอดร้อยยูโรพอละอืม เป็นเงินยูโรเนาะเพิ่นฝากเป็นเงินยูโรสามร้อยยูโรเพิ่นฝากมาให้นั่น แม่มอนไปถามหมูนั่น แปดแสนต่ำสุดแปดแสนแต่ก็ล้านล้านปลาย เอาเงินไปจำไว้แล้วแสนหนึ่งเสาร์นี่มื้อวันเสาร์แม่มอนสิกินหมูปิ้นเด้อพี่น้องเด้อกินหมูหัน สิกินอยู่นี่แหละเอาพี่เอาน้องตัวเองนี่แหละมากินอืมเพิ่นให้เลี้ยงสงกรานต์ปีใหม่ ขอมุกขอบใจเด้อเด้อที่ มีน้ำจิตน้ำใจให้เต็งได้กินหมู ปิ้นบ่เคยกินจักเทื่อ <laughs> บ่เคยได้กินหมูปิ้นเนาะ
บ่เคยได้กินหมูจักเทื่อเฮาก็ได้กิน
เออเขาสิได้กินกับบาทนี่แล้วขอบมุกขอบใจหลายๆบุญคำบุญสู้อยู่ดีมีแห้งเด้อ เออให้ เฮ็ดหยังก็ให้สร้างลุกปุกขึ้นธุรกิจหยังของโตก็ให้ราบรื่นเด้อเด้อ ขอบใจหลายๆทุกสิ่งทุกอย่าง
เขาซื้อเขาพี่เกมเขาก็ได้
ที่ฮักเพื่อนคนนี้บ่ถิ่มเพื่อนคนนี้ ขอบใจหลายๆเฮ้ยบุญคำบุญสู้อยู่ดีมีแห้ง แล้วก็สิเอาเงินให้นางแอร้อยหนึ่งให้ซื้อกินซื้อยากนั่นแหละ ร้อยยูโรหันได้เก้าแสนเก้าสิบพันเด้อ จะให้เบิ่งเก้าแสนเก้าสิบพัน หนึ่งนี่ใบแสนเด้อนี่ใบแสนใบแสนเด้อนี่มีแต่ใบละแสนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบใจผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น อันหนึ่งนี่ สองนี่ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าเก้าแสน อันนี้หาสิบพันอันนี้ใบละเศร้าพันสองใบสี่สิบพันเป็นเก้าสิบพัน เก้าแสนเก้าสิบพันเด้อเงินยูโรน่ะเงินยูโรมันสิแพงกว่า เงินเหรียญพี่น้อง สิได้ดีกว่าเงินเหรียญเอาไป ขอบใจผู้ใหญ่เพิ่นใจดีเพิ่นทางเยอรมันเด้อ
ขอบใจเด้อผู้ใหญ่ขอบขอบใจผู้ใหญ่ทางเยอรมันเด้อที่ฝากเงินมาอัน เฮ็ดครอบเฮ็ดเรือนครัวให้แม่จอยหั้นนะ ขอบใจหลายๆและให้ ชื่อ เฮ็ดหยังก็ให้ราบให้ลื่นให้อันนั้นเปิดร้านเปิดหยังก็ให้ร่ำให้รวย
เพิ่นเปิดห้านเพิ่นหันเพิ่นเปิดห้านธุรกิจเพิ่นน่ะ
เงินนั่น ฝากมาก็ให้กลับคืนคือเก่าหั้นล่ะ ตกน้ำบ่ให้ไผตกไฟบ่ให้หยังเว้าบ่เป็น
ตกน้ำบ่ให้ไหลตกไฟบ่ให้ไหม้
ตก ตกน้ำบ่ให้ไหลตกไฟบ่ให้ไหม้ให้ราบรื่นกว่าเก่าได้หยังก็ให้มันได้กว่าเก่า
อืม ให้ไปแล้วไหลขึ้นมาคือเก่า
ให้ ให้ไปแล้วไหลขึ้นมาคือเก่าหั้นแหล้วขอบใจหลายๆ ความได้ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้หมุนยืนมันยืน
อันนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะขนาดบ่แม่นพี่บ่แม่นน้องบ่แม่นลูกบ่แม่นหลานเพิ่น เพิ่นก็มีน้ำจิตน้ำใจซอยเนาะ ก็คือแม่มอนก็คือกัน บ่ฮู้บ่เคยรู้จักกันมาก่อนเนาะ ฮู้กันใน YouTube เป็นเพื่อนกันใน YouTube เพิ่นก็ยังมีน้ำใจว่า หับเอาแม่มอนคนนี้เป็นหมู่เป็นเพื่อนน่ะนะ จักสำใดเนาะความน้ำใจของเพิ่นหั่นล้นเหลือพี่น้องเอ้ย แม่มอนก็ดีใจได้ได้เพื่อนดีๆได้หมู่ดีๆ เข้ามาในชีวิต ซอยเหลือทุกสิ่งทุกอย่าง อืมก็ได้น้องดีๆเนาะ มีน้องดีๆมีเพื่อนดีๆแล้วก็มีลูกดีๆ มีลูกอีกคนหนึ่งอยู่อเมริกา ลูกหักของแม่มอนเด้อ มื้อแลงแม่มอนสิสะพายอีกเด้อ เนี่ยก็ลูกผากมาให้อีก สามร้อยเหรียญพี่น้อง ให้นางจ้อยหาสิบเหรียญให้นางหลาหาสิบเหรียญให้แม่มอนสองร้อยเหรียญ มื้อแรกแม่มอนจังสิออกทานางหลามาซะก่อนกินข้าวร่วมกันจังสิให้นางหลาให้นางจ้อย มื้อแรงคลิปมื้อแรงต่างหากเด้อถ้าเบิ่งคลิปมื้อแรงเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นลูกหักของแม่มอนเอง อยู่อเมริกา ผากพร้อมเดียวกันกับหมู่นี่แหละไปหับไปหับพร้อมกัน หมู่หันสามร้อยยูโรลูกหักสามร้อยเหรียญ <laughs> หากว่าหายมือเลยนะ หมูแรงแม่มอนจังสิสะไพตัวหมูแรงอีก นี่แหละเนาะคนเฮา บ่แม่นลูกแม่มอนแม่มอนบ่ได้เบ่งออกอืมบ่ได้เจ็บบ่ได้ปวด แต่เพิ่นยังมีน้ำใจ อืม บ่ต้องทุกข์ใจเด้อแม่เด้อเพิ่นบอก ให้คิดว่ามีลูกอีกคนนี้เป็นลูกของแม่อีกคนเด้อ แม่ฮักอันลูกฮักแม่มอน จะเอาแม่มอนเป็นแม่อีกคนเด้อโอ้ยแม่มอนน่ะดีใจปลื้มใจพี่น้องเอ้ยได้ยินคำนี้นะได้ยินคำว่าบอกว่าฮัก ได้ยินคำบอกว่าสงสาร
ก็กลับไปมุดกู้เป็นยังไง
ยอมรับเอาแม่คนนี้เป็นแม่อีกคนน่ะนะอืม บ่ป้าบ่ถิ่มซอยเรือ แม่มอนก็ขอบใจดีใจพี่น้อง อันนี้แหละคนเฮาเพิ่นว่า จักแม่มอนสิว่าจังไดเนาะบ่ ว่าบ่ออก <laughs> ขอบใจหลายๆแรงจังสิสะไพตัวนี้ อันนี้ให้ฮู้โตสิว่าเฮ็ดเพื่อนครัวนี่แหละ เป็นเพื่อนของแม่มอนเองอันนี้ เพื่อนเยอรมัน ซอยเหลือ แม่มอนก็เป็นสะพานบุญให้เนาะ เป็นสะพานบุญให้เพิ่น
เออบ้านบุญไหนนี่
อืม
บุญนี่แหละเจ้าอะไรมันเป็นบ้านบุญให้บุญให้คน
แม่มอนเป็นสะพานบุญกับแม่มอนก็ได้บุญเนาะพี่น้อง ซอยเหลือครอบครัวคนที่ด้อยกว่าเฮา
ได้บุญกันเจ้า
อืม ทุกสิ่งทุกอย่าง คือว่าแหละ ฟ้ามีตาเพิ่นว่าฟ้ามีตานะพี่น้อง เพิ่นเบิ่งเบื้องบนเพิ่นเบิ่งอยู่ ว่าไผแนวใดแนวใดหั้นนะ มันหั้งมีผู้เบิ่ง ทำความดีไปเรื่อยๆ คนเฮาความเมตตาสงสาร บ่แม่นพี่ก็เป็นพี่บ่แม่นน้องก็เป็นน้อง อืม เพิ่นหัน เพื่อนเขาแม่มอนน่ะ สูงเพิ่นเป็นหงส์แม่มอนเป็นกาเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นยังเอาเอากาคนนี้ไปเป็นหมู่นะจักจำได้ความดีของเพิ่นน่ะ เพิ่นบ่ติว่าดำเพิ่นบ่ติว่าแหล่ <laughs> เพิ่นเอาไปล้างเอาไปสุบไปล้างเอาพี่น้อง <laughs> แม่หมอนก็ดีใจ ดีใจได้ได้เพื่อนที่ดี ได้ลูกฮักที่ดี ได้น้องฮักที่ดีเนาะที่ผ่านมาซอยตลอด เดี๋ยวก็น้องซอย เดี๋ยวก็เพื่อนซอยเดี๋ยวก็ลูกฮักซอย แบบนั้นนะ แล้วก็กำลังใจกับ เอฟ ซี เมื่อทุกคน แม่หมอนสู่มาจุดนี้อยู่ได้ที่กำลังใจ เอฟ ซี ทางลาว ทางไทยทางต่างประเทศเนาะ ป้าป้าบ่ถิ่มแม่มอนให้กำลังใจแม่มอนติดตามส่งแม่มอนสาธุให้อยู่ดีมีแห้งเด้อเมื่อทุกผู้ทุกคน ปีใหม่ปีเหมือนสงกรานต์ ดินให้ม่วนเด้อ ตลอดปลอดภัยไปมาทางใดก็ได้ ให้โชคให้ลาภถึงหวยลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเด้อ <laughs> ผู้ใดมักซื้อเลขก็ได้ <laughs> แม่มอนบ่ได้ซื้อเลข
เขากับเขา
เป็นคนกินแต่เขาเราบ่กินยาบ่สูบการพนันบ่เล่นแม่มอนนะ ซื้อเขามาสอบหนึ่งหาสิบโลมาเช้านี่ สามแสน เขาโลหนึ่งหกพันกีบ อยู่ลาว หาสิบโลกับสามแสน
ใช่ นี่นะมีหัวนี่กูบอกไปนั่งกดที่ไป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 นั่งเอาเงิน
ถือโลหนึ่ง ถือโลหนึ่งเศร้ากว่าบาทเนาะ
นั่งไปเฮ็ดเวียกกับบริษัทได้เพียงว่าไปเฮ็ดเพียงกินเป็นอยู่นี่นะบริษัท
เป็นเงินไทยโลหนึ่งเศร้ากว่าบาท
ลาซะ
เมื่อยล่ะเมื่อยเว้า ไปนั่งขาวเงินน่ะ
เอาคลิปนี้ก็แม่มอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์ซับตะไคร้ ให้ซ่องน้องน้ำพิงยายหมอนเด้อแล้วก็อย่าลืมฝากซ่องสาลีตาแว่นเด้อแล้วก็
สองแบบที่สอง
ได้สอนพาเพิ่น สอนให้กินแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ย
บาย
บาย